คนที่ชอบทานอาหารแบบว่าอาหารที่มีประโยชน์ชอบผักผักผลไม้อะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ออกกำลังกายคือมันจะต้องสวยทั้งภายนอกภายในด้วยจิตใจร่าเริงแจ่มใสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม ผลิตภัณฑ์ที่คุณว่านี่ผลิตภัณฑ์อะไร
โอเลค่ะใช้มาตั้งนานแล้วใช้มาตั้งแต่คุณแม่ใช่คุณแม่ใช้ตั้งแต่อายุยี่สิบเจ็ดตอนคุณแม่หก
โอเลใช่ไหม ว่าดิ
ใช้ตามใช้ตามคุณแม่
โอเลนี่โอเลที่เป็นครีมใช่ไหม
ใช่ครีมบำรุงผิว
เมียพยายามใช้โอเลเหมือนกันจะเป็นเม็ดกลมๆ ถึงว่าดิ ถึงว่าดิเมียไปใช้โอเล่พี่นี่เราไม่มีใช่ไหม ต้องกลับไปบอกเมียใหม่แล้วโอเลใช่ไหม
ถูกต้องค่ะ
ต้องกลับไปบอกพี่อีทแล้ว เออ นี่ถึงว่าเนี่ยอ๋อที่ใช้โอเลนะ
ใช่แล้วใช้จริงด้วยแล้วพอดีทางทางผลิตภัณฑ์เขาทราบว่านั้นใช้ใช่ไหมคะก็เลยให้เป็น
อ๋อ ครับ
brand ambassador ไปเลย
เอาเป็น brand ambassador
ค่ะ
โอ้ยอย่างนี้เมียพี่จะได้เป็น brand ambassador ของโอเล่
นี่เขาแค่ทานนั่นกินเลย
เอาแกกินเลยนะเคี้ยวแล้วบด
เอาถามถามถึงผลงานกันบ้างนะคะว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างงานมีเตรียมอะไรมาฝากแฟนๆบ้าง
ครับ
ก็ตอนนี้ก็มีอัลบั้มนะคะ
อืม
ค่ะ
เอ่อ Chill Time เมื่อสักครู่นี้ฟ้ากับตะวันนะคะก็เป็นเพลงเก่าๆของ Nat ที่คนรู้จักกันดีนำมาร้องใหม่เป็นแนวแบบชิลๆก็เป็นอัลบั้ม
อื
Chill Time นะ
ม
Chill Time
ฟังแล้วเป็นชิว
ใช่แล้วมีฟ้ากับตะวันขอโทษที่กวนใจ
ชิลๆสบาย
ๆอื
เธอรักไม่ช่วยอะไรแบบเวอร์ชันใหม่ๆค่ะแล้วก็มี
ม อ่า เป็น
Sleepless Society สองของพี่หนึ่งณรงค์วิทย์นะคะปลายปลายปีนี้ก็จะมีคอนเสิร์ต
ๆอะไรนะอินอะไรนะดู
อะไรนะคะ Sleepless Society สองเป็นเพลงที่พี่หนึ่งณรงค์วิทย์นะคะเขาแต่งไว้ใช่
ค่ะ
อืม
ก็สำหรับพวกคนนอนไม่หลับทั้งหลาย
หมายความว่าถ้าฟังแล้วจะนอนหลับอย่างสบาย ก่อนนอนก็ทาโอเลซะหน่อย บำรุงบำรุงนิดนึงบำรุงนิดนึงเงียบ
โอเล่โอเล่โอเล่
โอเล่ไม่ต้องไม่ต้องผิดนะนะผิดนะไม่ใช่นะฮะ อ๋อนั่นต้องอมฮะ
หวาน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 
โอเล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 จำชื่อไว้โอเลโอเลโอเล อ่ะวันนี้
มี
วันนี้เราขอขอบพระคุณนะคุณ Nat Myria สาวสวยเสียงดีที่มาร้องเพลงเพราะๆแล้วก็ร่วมย้อนวันๆกับเรานะครับขอบคุณครับ
ดาวดวงแรกตอนนี้ก็สดใสแล้วนะคะเดี๋ยวช่วงหน้านะมีดาวดวงใหม่จากเวทีการประกวดนะคะมาพูดคุยกับเราที่นี่เพราะว่าพวก้เขาพร้อมที่จะก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงแล้วแล้วก็กลับมาผ่องแผ้วนะแป๊บเดียว
ครับ แล้ว โอ โอ้ สาวสวยปิ๊งปังเลยเหรอ
ปิ้งปังเลย
ให้โอโอเลทาน
ปิ๊งเลยปิ๊ง
ให้ปิ๊งเลยให้ผ่องเลยนะอ๋อโอเคโอเค
อ่าให้พี่ไทยก่อนพักกันสักครู่ค่ะ
ครับครับครับ